ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืม
คิดถึงช่วงนี้ไหมคะพวกเราคิดถึงมากเลยค่ะ
ครับ อืม
นะเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำกินทำมาหากินนะคะ
ครับ
กับช่วงของโสภณชี้เป้าค่ะ
อา
วันนี้โสภณชี้เป้าไปไหนคะพี่ป๋อม
ครับ โอ้ จะพาคุณไปที่บริเวณของวัดเขาโพธิ์ทองนะครับ นะฮะ
ยังไม่ต้องเข้าวัด
ยังไม่ต้องเข้าวัด
แวะก่อนเลยร้านนี้นะคะ
ด้านหน้าของซุ้มทางเข้าวัดเขาโพธิ์ทองนะครับ ก็อยู่
ค่ะ
อ่า ตรงข้ามกับอ่างเก็บน้ำมาบประชันนั่นเองนะครับ นี่แม่ค้ากำลัง
โอ้โห
อ่า ทอด
ทอดอะไรทอดหอยค่ะ
ทอดหอยทอด อา
หอยทอดตัวโตๆเขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มในนะคะ
ครับผม อาใช่ครับๆอา
แม่ครัวคนนี้คุณอิ่มหรือคุณละดาวันค่ะ
ครับ ๆ
ละดาวันคงมั่นวัยสี่สิบเอ็ดปีค่ะเป็นชาวบ้านตำบลโป่งนะคะ
ครับ อืม
เขาบอกว่าหอยทอดของเขาแป้งกรอบนอกนุ่มในหอยสดใหญ่สดเคี้ยวหนึบพร้อมเสิร์ฟในกระทะร้อนและไม่ร้อนมีสองแบบนะคะแล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรซอสพิเศษปรุงเอง
อืม ครับ
จำหน่ายทั่วไปตามท้องตลาดก็มีแล้วแต่ว่าอยากได้ซอสพิเศษของเขาหรือซอสทั่วๆไป
อืม แบบไหน เออ ครับผม
มีให้เลือกถึงสามรสชาตินะคะ
ว้า ว ครับ
อืมสำหรับที่นี่นะคะอร่อยหม่ำไม่ยั้งยกนิ้วเด็ดการันตีเลยทีเดียวค่ะโดยพี่ต้อยสามารถ
ครับ อา ซึ่งเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้ แต่เดิมนั้นเขาก็ขายอาหารตามสั่งนะครับ
อ๋อ
นะฮะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนมาอา
ขายอยู่กับบ้าน
ใช่ครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนมาขายหอยทอดด้วยนะครับนะฮะ
อืม
ถามว่าเหนื่อยไหม ก็เหนื่อยนะเออ <laughs> ใช่
แต่ไม่เหนื่อยเท่าอาหารตามสั่งค่ะนั้นยุ่งกว่าเยอะนะมันมีหลายเมนูนะคะทำหอยทอดเมนูเดียวให้ดีเลิศประเสริฐศรีไปเลยดีกว่า
ๆๆเออครับผมครับ <chuckles> อา คร
เขาบัอกเขาทำกันสองคนกับสามีเขาค่ะตื่นแต่เช้าออกไปจ่ายตลาดซื้อของที่ตลาดสด
บๆอือ ๆๆๆ ครับ อืม
ต้องจัดเตรียมเหนื่อยพอสมควรแต่ถ้าขายหอยทอดไม่ยุ่งยากคนเดียวเขาทำได้
ครับ อา ครับ
สูตรหอยทอดได้มาจากคุณป้าค่ะเดิมขายอยู่นะคะเป็นหอยทอดสูตรโบราณทั่วไปนี่แหละ
เออ อืม
แล้วก็มาปรับสูตรให้เข้ายุคเข้าสมัยกับคนรุ่นใหม่
ครับ
ส่วนใหญ่เขาบอกว่าชอบทานแป้งกรอบนอกนุ่มในพัฒนาจากสูตรโบราณของคุณป้าเขา
อืม ครับ
จากแป้งนิ่มๆ
อืม
จนได้แป้งที่กรอบนอกนุ่มในนั่นเองค่ะและที่สำคัญ
ครับ
กรอบนานนะหอยทอดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะอร่อยเนี่ย
อื ม ๆ ๆ ครับ
วัตถุดิบเนี่ยต้องใหม่สดทุกวันนะคะต้องไม่ค้างคือของวันนี้ใช้วันนี้ให้หมดนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีเรื่องของการคำนวณนะพี่ป๋อม
อืม ครับ อืมๆ ครับ อาใช่ ถูกต้อง
ถ้าไม่คำนวณเนี่ยเดี๋ยวของเหลือแล้วเดี๋ยวเอาของเหลือไปใช้พรุ่งนี้ซ้ำไม่ได้แล้วล่ะนะคะ
ครับ ถูกต้อง ครับ อาใช่ครับ ๆ อา คุณผู้ชมครับ อยากจะรู้ว่าเขามีเคล็ดลับอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปฟัง อ่า สำหรับแม่ค้ารายนี้อา
เสียงสัมภาษณ์ใช่ไหม
ใช่ครับ ๆอาเชิญครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
สูตรของที่ร้านก็คือจะเป็นสูตรกรอบนอกนุ่มในนะคะ คือทางร้านก็เริ่มพัฒนามาจากสูตรโบราณมันจะเป็นแป้งนิ่ม
อา
แต่ด้วยสมัยเนี้ยวัยรุ่นหรือว่าคนส่วนใหญ่ชอบทานแบบแป้งกรอบ แป้งกรอบนอกนุ่มในก็ค่อย ๆ พัฒนาสูตรมาเรื่อย ๆ ทางร้านก็ค่อย ๆ ปรับปรุงมาเรื่อย ๆ จน จนตอนเนี้ยสูตรได้ ได้แบบกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็ทางร้านก็คือจะผสมแป้งใหม่ทุกวัน ทำให้ลูกค้าคือจานต่อจาน อย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนนี้ทำอาชีพอาหารตามสั่ง แต่ด้วยเหนื่อย แล้วก็ไม่ ไม่มีเวลาพักผ่อน ก็เลยอยากเปลี่ยน แล้วก็ด้วยที่บ้านเนี่ยเคยมีสูตรทำหอยทอดมาก่อน ก็เลยได้สูตรจากป้ามา ก็เลยมาพัฒนาขึ้นเรื่อย ๆ ก็เลยลองมาทำหอยทอดขายดูค่ะ ขายอยู่หน้าวัดเขาโพธิ์ทองค่ะ อ่างเก็บน้ำมาบประชัน ทางไปสนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับค่ะ ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ หยุดทุกวันอาทิตย์จ้ะ ก็ถ้าเกิดหาไม่เจอหรือว่าจะโทรมาสั่งก่อนก็ได้ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม ค่ะ
เขาเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงสองทุ่มเลยนะ
ครับ
โอ้โห
อืม
เรียกว่าขับรถผ่านไปผ่านมานี่แวะรับประทานกันต่อก่อนได้เลยนะคะ
ครับครับ
โอ้โห เห็นแล้วแบบบรรยากาศก็ดีด้วยนะ หน้าวัดเขาโพธิ์ทองวันนี้ยังคิดเลยว่าเดี๋ยวจะลองแวะไปนะคะกราบสักการะนะคะ
อืม ครับ อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเขาโพธิ์ทอง แล้วก็แวะทานหอยทอดซะหน่อย
ครับผม อ่า จานละ ห้าสิบ บาทนะครับนี่ขึ้นป้ายเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เออ
สำหรับเจ๊อิ่มนะครับ
เออ ใช่แล้วนะคะ
อ่า จะคอยทอดอยู่นะครับสำหรับคุณคุณนะครับนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าโทรศัพท์ไปก่อนก็ได้นะครับ
ค่ะ อืม
นะ ว่าเอ๊ะวันนี้ขายไหมอะไรยังไงนะครับนะฮะ ศูนย์ แปดหนึ่ง
อืม
ย้ำอีกครั้ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม นะครับอ่าย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
เออ เขาบอกว่าร้านนี้แป้งกรอบเคี้ยวจนลืมอ้วนเลยนะจ๊ะ
ครับ อืม ว้า ว
เคี้ยวจนลืมอ้วน
อ่า
อื
หอยตัวใหญ่ๆนะครับนะฮะ
ม อาดีค่ะ
อา
ชอบมากนะคะ
ครั
เอาล่ะใครที่ชื่นชอบอย่าลืมค่ะบรรยากาศดีๆนะคะ
บๆๆอืม ครับ
และช่วงเนี้ยแบบช่วงฝนๆนิดๆอะ
อืม คร
แล้วแบับว่าฝนหยุดแล้วเนี่ย
บๆอืมๆ
เพชรมีความรู้สึกบรรยากาศมันดีมากเป็นพิเศษเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนใช่ไหม
ครับ อืมครับ
น่าไปกินหอยทอดมากๆเลย
<laughs>
<laughs> มันจะรู้สึกฟินมาก
และได้บรรยากาศ เอ่อ ของริมอ่างเก็บน้ำมาบประชันด้ว่ยนะครับนะฮะรถก็ไม่เยอะนะเออ
อืม ใช ถูก เออ
ครับ แล้วก็วิวดีด้วยนะครับนะฮะ
ค่ะ
นั่งเพลินๆนะครับนะฮะ แล้วก็ใกล้
อืม
อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆด้วยนะครับนะฮะเข้าไปสักการะได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
หลังจากอิ่มแล้วนะ
ไปแวะทานกาแฟกันได้ต่อนะคะ
อาครับ
มีน้องรู้จักกันเปิดร้านกาแฟอยู่ในนี้เหมือนกัน <laughs> แถวๆนี้เลยเข้าไปนิดนึงเป็นมอคค่าพอตอ่ามะลิมอคค่าพอตนะคะ
เออ ครับๆอ๋อเหรอ เออ แถวๆนี้เลยใช่ไหมโอ้ครับๆ ว้าวครับๆอือ ๆ ๆๆๆ
ลองแวะไปได้อืม
ครับๆๆอาครับผม
นะน่าสนใจทีเดียวเชียว
นี่เลยครับ ก็คือโสภณชี้เป้านะครับ กับช่วงเวลาทำกินนะครับ หลายๆคนครับที่ เอ่อประกอบอาชีพนะเอ่อ
มีธุรกิจอยู่อืม
มีอาชีพอะไรยังไง อยากจะให้เราช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ ต้องขอบอกนะครับว่าไม่เสียสตุ้งสตางค์แต่อย่างใด
ร้านเล็กร้านน้อยไม่เสียสตุ้งสตางค์เลยนะคะ
อาใช่ ใช่ครับๆเออ
บางคนบอกว่าโอ้ยเข็นรถเข็นน่ะ ขายของอยู่แต่รสชาติฉันเด็ดมากเลยสุขอนามัยดีมาก
อืม ๆ ๆ ๆ ครับๆ
โสภณชี้เป้ามาได้ไหมคะ
เออ
ได้ค่ะแค่โทรมาบัอกเรานะคะศูนย์สามแปด
คร บๆใช่ครับ
สี่ สอง สาม เจ็ด เจ็ด เจ็ด
ครับ
ต่อฝ่ายข่าวนะคะ
อา
ก็
ครับ
ชี้แจงบอกข้อมูลเอาไว้